มาดีใจมากเลย ที่มารวมกันในวันนี้มาดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นวันตรุษจีน
ว้าว
อั่งเปา
เย้
อุ้ยลุงน้อยไปทำอะไรมาเนี่ย ดูแข็งแรงขึ้นกระดูกกระเดี่ยวดีขึ้นมากเลย
ดูแลสุขภาพไง
เหรอ ดูดีขึ้นเยอะเลยอุ้ยหล่อขึ้นนะดีมากเลยพี่โบช่วงนี้เที่ยวบ่อยๆต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ
อุ้ยได้เลย
สุธีด้วยนะ
มาก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะโบรักมามากอะ
เฮ้ยตรุษจีนปีนี้นานๆเจอทีอะหาอะไรกินกันป่ะ
อุ้ยน่าสนใจหิวข้าวกำลังหิวข้าว
ได้เลยเฮียเดี๋ยวเราไปกัน แต่เรารอพี่นินกับแจ้ก่อนดีกว่าครับผม
ได้
มาแล้วจ้า เราไปเตรียมอั่งเปามาให้ทุกคนไง
อันนี้ส่งจริงใช่ไหม
ใช่
นี่ของสุธีครับซองแรกรักษาสุขภาพครับ สุขภาพแข็งแรงของลุงน้อยครับ
ขอบคุณ
แข็งแรงแข็งแรงครับลุงน้อยอายุเยอะต้องดูแลตัวเองเยอะนะ
แม่ช่วงนี้ทำงานหนักพักผ่อนเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยสายตรงสายตาต่างๆ โบช่วงนี้กินเยอะใช่ไหมดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ออกกำลังกายด้วยน้องสาว
ว้าว
ช่วงนี้ออกปาร์ตี้บ่อยใช่ไหม
ใช่ไปนิดหน่อย
กินเยอะช่วงนี้
ไปทุกคืนเลยนะ
ใช่
เลย
กลับตี 2
ชอบอั่งเปาปีนี้ของแจ้กันไหม ตั้งใจให้เลยนะเนี่ย
แต่พี่นินก็มีซองให้แจ้เหมือนกันนะอั่งเปา อยากให้แจ้ดูแลผิวพรรณตัวเองทุกวัน
แจ้ขออันนึงดิ
ไม่ได้ของบิวเขา
ได้สวยๆไงแต่ว่าแจ้ก็สวยสำหรับพี่นินอยู่แล้วนะแจ้ก็สวยสำหรับพี่นินอยู่แล้วนะ
นี่ใครเขียนบทวะใครเขียนบทวะ
ทุกคนชน
เย้
ตรุษจีนปีนี้มีแต่ของดีๆ
จริง